ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เห็นไหมคะทำไมรุ่น อี แอล ตอนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเอ่ย ไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้านะคะ มีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นรุ่นที่เป็น All New นะคะ ครั้งแรกที่มาเนาะตัว Turbo อี แอล นะคะ ยังไม่มีตัวไฟตัดหมอก ลูกค้าก็ติงมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้ว คือติงอะไรมาหลายอย่าง เช่นเบาะภายในสีน้ำตาล ไม่มีอะไรเงี้ย ของเราก็ปรับมาให้ใหม่หมดแล้วนะคะ Wireless Charger ก็เช่นกันนะคะ ปรับเพิ่มเข้ามาให้แล้ว Honda Sensing ก็เช่นกัน มีมาครบจบในรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณออฟ คนแรกเลย <laughs> สวยมาก body ยังคงความเป็น body เดิมอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไม่ได้ change เต็มตัวนะคะ จะเป็น The Accord นะคะ ยังไม่ใช่ New Accord นะคะไฟตัดหมอกที่เพิ่มเติมขึ้นมา ตัวคันนี้ตัวใหม่ใช่ค่ะ ใหม่ล่าสุดนะคะเพิ่งเปิดตัวไปวันที่ สิบหก ค่ะ วันจันทร์นี้ค่ะ เพิ่มมานะคะไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ราคารถนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสีค่ะแพลทินัมมุกเพิ่มเงินมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยเป็นราคา หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังด้วย ด้านหลังก็เปลี่ยนนะคะ ด้านหลังก็เปลี่ยน สวัสดีค่ะ คุณวิทยวัฒน์เริ่มต้นค่ะ คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ แล้วก็มีเพิ่ม Honda Connect Gen สอง มาให้ด้วยนะคะ ที่เป็น Gen สอง อยู่เพราะว่าเขายังเป็นโฉมเดิมอยู่นะคะ ไม่ใช่โฉมใหม่ ถ้าเป็น All New ตัวใหม่น่ะ จะเริ่มเป็น Gen สาม หมดแล้วนะคะ คันนี้มี Honda Connect แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ปลายท่อคู่ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะคะ ด้านหน้าไฟตัดหมอก ด้านหลังปลายท่อคู่ค่ะ คือไม่ต้องติดสเกิร์ตก็สวยแล้วนะคะ แค่ติดฟิล์มคันนี้ก็สวยแล้ว สวยมาก แรงม้าร้อยเก้าสิบคือเครื่องเครื่องเดิมเลยค่ะ อันนี้พับเบาะนะคะ เดี๋ยวลองพับให้ดู ด้านนี้จะเป็นยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือค่ะครบ ประแจข้อต่อค่ะ ตัวลากจูง ด้านในนะคะ มีเปลี่ยนอะไรบ้างใช่ไหม นี่เลย ยู เอส บี สองตำแหน่งค่ะ ด้านหลังค่ะ สองตำแหน่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาเพิ่มให้แล้วนะคะ ม่านนะคะ ม่านด้านข้าง แล้วก็กระจกนะคะ ไฟฟ้าหมดแล้วนะ ออโต้ค่ะ พูดผิดออโต้ แอนชอบภายในมากสีน้ำตาลหรูมากนะคะ แล้วก็เข้ากับลายไม้แล้วก็มีแอนตัว silver ตรงนี้ขอบ silver ให้ด้วย ลายเบาะนะคะ วางแก้วค่ะ พับเบาะค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะว่า มองส่องเข้ามาแล้วจะกว้างไหม ส่องเข้ามา ถ้ามีอะไรยาวๆท่อแป๊บนะคะ ก็วางยาวไปถึงข้างหน้าได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม กว้างมาก วางของได้เยอะมากเลยนะคะ จุมากๆค่ะ แต่ถ้ามีคนนั่งข้างหลังนะเราก็จะพับไม่ได้นะคะ เพราะว่าเบาะเขาไม่ได้ราบเรียบเหมือนเหมือนแจ๊สเหมือนซิตี้แฮชแบ็กนะคะ เพราะว่าเบาะ Accord ด้านหลังนั่งสบายมากเขาจะแบบว่ารูปรูปร่างเขาจะไม่เหมือนตัวเบาะกับ กับคันที่แบบว่าพับราบเรียบนะออกแบบคนละอย่างกันนะคะ อันนี้ไว้วางของเอกสารด้วยนะคะ นี่มีกุญแจลับให้ด้วยค่ะ ราคาเท่าไหร่คันนี้หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ ถ้าเป็นสี สีเงินสีเทาอยู่ที่หนึ่งสี่เก้าเก้าค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิม สองหมื่นสี่พัน บาท แต่ส่วนรุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปนะคะ จะเปลี่ยนจากไฮบริดไฮบริดเทคเป็นรุ่น อี เอช อี วี อี แอล Plus กับ อี เอช อี วี Tech ค่ะ ราคาเท่าเดิมค่ะ สองรุ่นนั้นราคาเท่าเดิมเลยจะปรับเพิ่มขึ้นมาคือ นี่เห็นไหมคะภายใน กระจกนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะลดแสงนะคะ อัตโนมัตินะคะ ลดแสงอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ แล้วก็นี้ค่ะ ที่ลูกค้า ขอมาเยอะมากๆนะคะ Wireless Charger นะคะ มีมาให้ตั้งแต่รุ่น อี แอล เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ Wireless Charger จะเป็น ห้า โวลต์นะ จะไม่เหมือน Civic Civic สิบห้า โวลต์นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ กุญแจรถนะคะ สตาร์ทรถ จากกุญแจรีโมทได้เลยค่ะ ดาวกี่บาทเดี๋ยวทักเข้าไปในแชทได้เลยนะคะ พอดีแคมเปญเสร็จพอดีค่ะ มี driver หนึ่ง driver สองแปลว่าสามารถตั้งค่าเบาะได้นะคะ เบาะได้นะคะ ถ้าท่านที่หนึ่งถือกุญแจอันที่หนึ่งมาเนาะ ถ้าปลดล็อกปุ๊บนะคะ เบาะจะปรับเป็นของคนที่หนึ่งนะคะ ถ้าคนที่สองขึ้นมาก็เบาะเป็นปรับของคนของคนที่สองไม่ต้องปรับเข้าปรับออกนะคะ เขาจะ เราสามารถบันทึกได้ตรงนี้ค่ะ Memory Seat ค่ะ แล้วก็เพิ่ม Honda Sensing เข้ามานะคะ ระบบความปลอดภัยเพิ่มมาในส่วนของรุ่น อี แอล ให้แล้วนะคะ Honda Connect Gen สอง ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีมาในส่วนของ Honda เพิ่มขึ้นมารุ่น อี แอล แล้วค่ะ สวัสดีครับณัฐวัฒน์ชัยสวยมากใช่เลยค่ะ อันนี้ Honda Lane Watch เบาะสวยมาก แต่ยังไม่คุ้นนะเบาะเออภายนอกสีขาวภายในสีน้ำตาลเพิ่งมีนะคะ Honda เพิ่งจัดมาให้นะ พอเปิดเข้ามาก็เลยแบบเฮ้ยแปลกๆนิดนึง เคยเห็นแต่แบบภายนอกสีดำภายในสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะ แต่สวยค่ะ สวยมาก เบาะหรูมาก เนี่ยสีจริงๆประมาณประมาณประมาณแบบ อันนี้มันสว่างไป สีจริงๆประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะเข้มเข้มหน่อยนะคะ สีเข้มๆนะคะ กระจกไฟฟ้าแล้วค่ะ กระจกไฟฟ้าวันทัชกี่บาท ไม่ได้ขายอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ ลายไม้นะคะ เป็นลายเดียวกันหมดเลยนะคะ แผงประตู คอนโซลหน้านะคะ เป็นลายเดียวกันหมดเลย อยากดูตรงไหนเป็นพิเศษทัก แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนพาชมให้หมดเลยนะคะ กระจกนะคะ คันเกียร์ปรับสั้นลงไหมครับ ไม่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ Accord จะเหมือนเดิม จะไม่ใช่ minor change ค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นแค่แบบว่า ปรับเปลี่ยนออปชันมานิดหน่อยค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบมานิดหน่อย เปลี่ยนตรงอ่านเพิ่มขึ้นมาคือไฟตัดหมอกนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ด้านท้ายจะเป็นท่อคู่เนาะแล้วก็เพิ่ม Honda Connect Gen สอง Honda Sensing ระบบความปลอดภัย ห้า ระบบให้ กระจกลดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็อะไรนะ ยู เอส บี ด้านหลัง สอง จุด แล้วก็ Wireless Charger ประมาณนี้ค่ะที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ อยากดูเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ ใช้งานหน้าจอให้ดูหน่อย โอเคได้ เดี๋ยวพี่แอนพาไปดูหน้าจอให้ก่อน เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวแอนดับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์ให้นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบค่ะ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะ ตกลงใช้ Apple CarPlay ได้ปกติเลยค่ะ ก็จะมี Navigator ที่ในแอปของเรานะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอเลยค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ สมมติจอแสดงผล ประมาณนี้ แล้วก็ Audio คือเครื่องเสียงนะคะ โอ้เบาก่อน โทร ก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ สามารถ Siri ได้เลยนะคะ เช่นกดตรงนี้นะคะ Siri ตรงพวงมาลัยนะคะ call แอน เขาก็จะโทรหาแอน แต่ถ้าในเบอร์ของลูกค้ามี แอน หนึ่งกับ แอน สอง เขาถามว่า แอน หนึ่งหรือ แอน สอง นะคะ ตรง Siri เขาเขาจะถามเราด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ปรับนาฬิกาธรรมดาค่ะ ข้อมูลต่างๆ ต้องมีสายสายตัวที่เป็นอะไรนะคะ ที่เป็น iPhone นะนะ เสียบสายเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัว Apple CarPlay นะคะ โชว์หน้าจอดึ้งขึ้นมาเลยนะคะ เป็นแผนที่เป็นแมปให้เลยนะคะ ตรงนี้ให้ อันนี้เป็นกล้องธรรมดานะคะ กล้องด้านหลังแล้วก็กล้องเลนวอชค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ อี เอช อี วี Tech นะคะ จะมีเพิ่มมากล้องรอบคันนะคะ เพิ่มกล้องรอบคันด้วย ดูลายไม้ก่อน สวยมาก แต่เดี๋ยวดับเครื่องดูหน้าจอเนาะอีดูเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวพาชมค่ะ เบาะด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะคะ สี่ทิศทาง นี่นี่นี่สีสีจริงๆประมาณประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ออกน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ แต่พอไปซูมใกล้ๆน่ะ เขาจะออกจางๆหน่อยที่จริงไม่จางนะคะ ลายเบาะสวยมาก การเย็บนะคะ ได้เขาสวยมาก เดี๋ยวดับเครื่องให้ก่อนนะคะ น้ำมันรองรับ อี แปดห้า ค่ะ อ๋อ ลืมให้ดูล้อเลย ล้อเดิม ก็คือล้อเดิมทุกอย่างนะคะ มือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ล็อกก็คือสัมผัสฟึบ ปลดล็อกก็คือนำมือสอดเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นกล้อง Honda Lane Watch ค่ะ อันนี้กระจกเลี้ยว ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ยางมิชลินนะคะ สองสองห้าทับห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด ค่ะ ไปดับเครื่องยนต์กันนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องห้องเครื่องกันค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะคะ แรงม้าสูงมาก สูงมาก จะสูงกว่าตัว เห็นไหมคะ พอดับเครื่องปุ๊บแล้วเปิดประตูนะคะ เบาะจะเลื่อนให้ เบาะจะเลื่อนออกมาให้นะคะ ให้เราเข้าขึ้นสบายนะคะ สะดวกค่ะ ด้านหน้านะคะ งัดตรงนี้นะคะ แล้วพอเราปิดประตูนะคะ เบาะก็จะเลื่อนเข้ามาหาตามที่เราเซตไว้ปกติเลยนะคะ โทษที ว้าว นี่ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเทอร์โบนะคะ ถ้าตัวตัวใหม่ Civic ตัวใหม่มันจะมีเพิ่มขึ้นมาคือ วี ที ซี ขึ้นมานะคะ เพิ่มให้ ระบบน้ำมันอันนี้กระปุกน้ำมันเบรกนะคะอันนี้น้ำมันเครื่องนะคะอันนี้น้ำยาเช็ดกระจกค่ะ แบตเตอรี่ maintenance ฟรีนะคะกินน้ำกลั่นน้อยนะคะ หกสิบแอมป์ ไหม อันนี้เป็นกล่องฟิวส์ต่างๆนะคะจะอยู่จะอยู่ในกล่องที่ว่าควบคุมต่างๆจะอยู่ใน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 อันนี้ห้ามให้น้ำเข้านะคะห้ามเปิด อี เอช อี วี ก็คือเป็นตัวไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กันค่ะเครื่องยนต์แปดเครื่องยนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดสองตัวนะคะทำงานควบคู่กันมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะประหยัดน้ำมันมากค่ะ ก็คือเป็นตัวไฮบริดนั่นแหละแต่เขาเปลี่ยนมาเป็น อี เอช อี วี เนื่องจากอนาคตข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วค่ะ ให้ดูเลขให้ข้างใน ไม่ต้องชาร์จค่ะตัวนี้เป็นเทอร์โบค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอ๋อตัวนั้นไม่ต้องชาร์จค่ะแค่เราปล่อยคันเร่ง หรือว่าเหยียบเบรกนะคะเขาจะชาร์จกลับเข้าไปหาในตัวอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยคือการดูแลรักษาง่ายมากแต่แค่เพียงในระยะสามเดือนนี้เราต้องสตาร์ทรถ ภายในสามสิบนาทีนะคะขึ้นไปนะคะภายในสามเดือนต้องสตาร์ทรถสามสิบนาทีขึ้นไปยังไงลูกค้าก็ต้องใช้ ใช้อยู่แล้วนะสามเดือนไม่มีใครจอดแบบยาวถึงสามเดือนเลยนะคะ หรือว่าถ้าจอดจริงๆถึงสามเดือนก็ให้ใครมาสตาร์ทให้หน่อยนะคะไว้สักแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองเป็นการดูแลรักษาเครื่องยนต์ของตัว อี เอช อี วี นะคะเท่านั้นเองอย่างอื่นจะเหมือนรุ่นปกติเลยค่ะ Civic จะมีตัวไม่มีค่ะ เข้าใจแล้วขอบคุณมากๆค่ะเช่นกันค่ะ ตัว อี เอช อี วี นะแอนชอบมากนะคะประหยัดน้ำมันมาก และมันจะมีระบบแบบมีมีหลายโหมดนะคะ อี วี โหมดคือใช้ไฟฟ้าแบบล้วนเลยก็มีนะคะหรือว่าถ้าจะเป็นตัวโหมดไฮบริดก็คือโหมดที่ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์แล้วก็ตัวที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะคะควบคู่กันตอนกรณีที่เราแบบ ขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างนี้นะคะเร่งทรงเร่งแซงแต่ถ้าโหมดที่เป็น Engine Mode ก็คือใช้เครื่องยนต์โดยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นอยู่ในส่วนของรุ่นที่เรากำลังเหยียบคันเร่งความเร็วสูงคงที่นะคะถึงต้องใช้แอร์หลังมีค่ะ Accord จะมีแอร์หลังค่ะ ตามนี้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น อี เอช อี วี อี แอล Plus นะคะราคารถเท่าเดิมนะคะ หนึ่ง หก หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะถ้า อี เอช อี วี Tech นะคะยังไม่คุ้นกับรุ่นใหม่เนาะ อี เอช อี วี Tech นะคะก็อยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เบาะสีน้ำตาลหมดเลยค่ะคุณลูกค้าตอนนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยตั้งแต่รุ่น อี แอล อี แอล Plus แล้วก็รุ่น Tech นะคะ จะเป็นเบาะสีน้ำตาลยกเว้นถ้าลูกค้าต้องการเป็นเบาะสีดำนะคะ จะต้องซื้อรถภายนอกสีเงินลูน่าเท่านั้น สีเงินลูน่าเบาะจะเป็นสีดำยกเว้นสีอื่น สีเทารถสีเทารถสีขาว แล้วก็รถสีอะไรอีก อีกอันนึงสีดำอ่ะเบาะข้างในจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ไม่มีสีครีมสีเบจแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลให้เลยค่ะ พิเศษลงตัวมากค่ะ เพิ่มมาตรงนี้ด้วยม่านนะคะม่านด้วยแล้วก็กระจกไฟฟ้าหมดเลยนะคะ กดหนึ่งครั้งก็ลงเลยฟึบงัดขึ้นก็คือขึ้นเลยนะคะ เอาไปศูนย์ที่ไรไม่เจอแอนสักทีพยายามมองหาแถวไฟแอนไม่ได้รับลูกค้าหน้าร้านค่ะแอนจะขายออนไลน์จะอยู่ในออฟฟิศของออนไลน์ค่ะ รับไม่ได้เลยค่ะเขาไม่ให้รับเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ให้รับไม่ให้รับคือขายออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่สามารถรับลูกค้าหน้าร้านได้ถ้าเข้ามาที่โชว์รูมจะไม่สามารถพูดคุยกับแอนได้เลยนะคะต้องเป็นเซลล์ที่ดูแลหน้าร้านดูแลนะคะยกเว้นลูกค้าจองกับแอนออนไลน์แล้วในเพจนะคะแล้วก็เข้ามารับรถกับที่โชว์รูมน่ะได้เลยนะคะเข้ามารับที่โชว์รูมได้ สวยอ่ะชอบมากชอบแบบตรงปลายท่อนะเห็นไหมท่อคู่อ่ะสวยสนใจรถทักเข้าไปในเพจได้นะคะ Ann Honda New Car ค่ะเดี๋ยวแอนส่งตารางแคมเปญให้ดูค่ะใช่เลยค่ะคุณอ้ายหมอลำอยากเจอหรือซื้อของมาฝากนะคะเรียกได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแอนออกไปหาออกไปหายกเว้นถ้ามาดูรถไม่ได้ค่ะไม่ได้คิ้วเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะมือจับประตูโครเมียมค่ะคลิปฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะรถสีไหนคลิปฉลามเป็นสีนั้นค่ะตรงนี้จะเป็นแบบเงาเงานะคะเงาเงาแอนชอบรถซีวิคของแอนนะคะก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสาเนี่ยอ่าเสาบีน่ะไปเปลี่ยนตรงนี้มานะคะเปลี่ยนเป็นแบบเงาแบบนี้นะคะจะรอ all new คุณแอนจะเปลี่ยน เอฟ อี แอนไม่เปลี่ยนค่ะแอนเปลี่ยนเป็นแฮชแบ็กค่ะอยากได้ซีวิคแฮชแบ็กค่ะมือจับเก๋นะเขาแบบจะเป็น two-tone นะคะจะเป็นแบบสีขาวกับโครเมียมนะคะมือจับนะแบบสองสี two-tone ข้างหลังเสียงเสียงดังมากข้างหลังก็เหมือนกันนะคะเป็นสีขาวนะคะนี่แล้วก็สีโครเมียมแต่ถ้ามองข้างบนบนอ่ะจะเหมือนว่าเป็นโครเมียมชิ้นชิ้นเดียวมันจะดูไม่ค่อยออกแต่ถ้ามองอย่างเงี้ยโอเคเป็นสีขาวกับโครเมียม โอเคค่ะ เดี๋ยวสนใจรถทักเข้าไปในแชทในเพจได้นะคะ ไลฟ์สดนะคะในเพจจะมีเยอะเยอะกว่าในใน YouTube นะคะ เนื่องจากทาง YouTube พอแอนไลฟ์แล้วเหมือนจะไม่ค่อยชัดเนาะเห็นลูกค้าบอกมาว่า มันจะไม่ชัดเหมือนในในเพจพี่แอนเลยอะไรอย่างนี้เองก็จะแต่จะพยายามเข้ามาไลฟ์อยู่บ่อยๆนะคะ จะพยายามเข้ามาไลฟ์อยู่บ่อยๆค่ะ ฝากกดติดตามใน TikTok ด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดการพูดคุยตอบคำถามต่างๆ ใน TikTok บ่อยมากๆนะคะ เกือบทุกวันเลย เอฟ ซี น่าจะได้เครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบสวยกว่า เอฟ ซี จะมีจะมีตัว อาร์ เอส นะคะ Turbo อาร์ เอส นะคะ ของตัว เอฟ ซี มีเครื่อง พันห้าร้อย อยู่ค่ะ มีเครื่อง พันห้าร้อย อยู่ แต่รถไม่มีขายแล้วค่ะ ไม่มีผลิตแล้ว ไม่มีผลิตแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย